อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ
สวัสดีครับมาอยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ deck profile นะครับของนี่เลยโนบาทามะนะครับผม สายอะไรนะครับ สายชิรานุยนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ตัวเริ่มนะครับ อย่างมังกรนินจามาโดอินะครับผม ก็ตัวเริ่มนะครับจริงๆใส่อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ขอแค่มี skill มันถูก ride ทับอ่าจั่วหนึ่งนะครับ แล้วก็หยิบอ่า Quick Heal Ticket ขึ้นมือนะครับผม trigger ครับพี่โอใส่เป็นคีหกใบครับ แล้วก็ดอหกครับผม แล้วก็ heal สี่นะครับผม ก็จริงๆ เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ deck ก็ใส่ trigger ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งการใส่ draw เนี่ยมาเยอะเนื่องจากว่า deck นะครับมีการทิ้งมือค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นอ่าการมี trigger ห้าพันเป็นตัวเลือกในการทิ้งที่ดีมาก เวลาใดขึ้นมามันเกะกะในมือก็ทิ้งไปเลยนะครับผม ก็ผมก็มีประมาณนี้ใส่แค่นี้พอ ต่อไปไปที่เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งเราเริ่มมันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ อย่างตัวของสันจาโทบิอิตาจินะครับผม ก็คือเจ้าน้องโปโมนั่นแหละ เป็นโมเล่นเล่นกับชิรานุยได้อย่างดีเลยนะครับ พี่ก็ใส่แค่สามใบนะครับผม อ่า มี skill ครับ อ่า continue บนช่อง rear guard ใน turn ตัวเองครับผม ถ้ามี token unit นะครับ ตัวมันและ token unit บวกห้าพันแปลว่าถ้ามีสองตัวก็บวกคนละอ่า ตัวมันบวกห้าพันโทเค็นบวกหมื่นอีก skill ครับ van rear เมื่อลงสนามครับผม ถ้าขออภัยฮะ มันเขียนก่อนว่าถ้า vanguard ของคุณและคู่แข่งเป็นเกรดเท่ากัน สามารถจ่าย cost soul blast แทนการจ่าย cost ของการ์ดใบนี้ได้ มี skill ครับ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเปิดเจ็ดหยิบการ์ดที่มีชื่อชิรานุยไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะครับผม ก็สมมติว่ามันเริ่มหลังเนี่ยแล้ว ride ตัวนี้ลงมาก็จ่าย soul blast แทนได้นั่นเอง ก็เป็นตัวที่ดีครับ แต่ว่าพี่ว่าใส่แค่สามเนื่องจากว่าพี่ว่าใส่ตัวนี้มาแทนเป็นใบอ่าคนนี้สี่แทนนะครับ อย่างคาตาริกิเซเนะนะครับผม อ่าเปิดห้า อา สามนั่นแหละ ถามว่าทำไมใส่เปิดห้า อา สามเยอะกว่าตัวเปิดเจ็ดหาชิรานุยนะครับ เนื่องจากว่า deck นะครับมีเกรดสามที่เป็น อ่าตัวที่ใส่ย่อยๆมาเพื่อปิดนะครับ เป็นท่าปิดนะ ก็เลยใส่เปิดห้า อา สามมาเยอะกว่า เพื่อที่จะเปิดหาท่าปิดที่ดีกว่าตัวนี้นะครับผม เพราะตัวนี้มันหยิบแค่ชิรานุยไง คือถ้าเรามีหน้า van แล้วมันก็ไม่มีปัญหา ต่อไปครับ ตัวของซากุระฟุบุกิสี่ใบครับ ก็มี skill ครับผมในช่อง rear guard ครับ เมื่อลงสนาม ถ้ามี unit สามใบหรือมากกว่านะครับ ในสนามก็คือโรแมนด้วยนะ ทิ้งมือหนึ่งครับ บวกสามพันจากนั้นถ้า damage zone ของเรามีการ์ดที่หงายอยู่หนึ่งใบหรือต่ำกว่าหงาย dam หนึ่งและจั่วหนึ่งใบนะครับผม ก็เป็นตัวที่คืน cost ที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับโนบาทามะนะของพี่โอ๊ตในตอนนี้นะครับผม เกรดหนึ่งใส่ไว้สิบเอ็ดใบเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปไปที่เกรดสองเนาะ เกรดสองเราจะเริ่มกับใบเก่าก่อนอย่างตัวของมังกรนินจามากัสึเกลนะครับผมใส่ไว้สี่ใบ จริงๆ ถ้าคนไม่มีมากัสึเกลใส่ฟูไลก็ได้ แต่คือมากัสึเกลมันจะได้ดีตรงที่ในกรณีที่เราแห่ได้ครับ มันจะสามารถอ่าตั้งกระดานเป็นเกรดสองสองตัวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ van เกรดสองเงี้ย แล้วตีตีแล้วตีแล้วเอามากัสึเกลหลังจบ battle เข้า soul แล้วยกตัวนี้ เพื่อป้องกันการโดนกัก dam ได้นะครับ รวมถึง มันสามารถลง rear เพื่อจั่วได้มันจะไม่เหมือนฟูไลเนาะเพราะฟูไลมันจะได้จั่วก็ต่อเมื่อมันอยู่ช่อง van นะครับผมก็เลยเลือกที่จะใส่มากสึเกลดีกว่า แล้วก็ถ้ากลัวว่าเขาไม่มี drop เนี่ยเราก็แห่สามเลนเลย ถ้าเขาไม่มี drop ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราแห่สามเลนเนี่ยเขาต้องชนสาม trigger เลยนะเอ้ยขออภัยฮะต้องชนสาม damage zone เลยเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราแห่แทนที่จะใช้ตัวอีกฝ่ายให้ฝ่ายทิ้งแล้วจั่วคืนอ่ะพี่โอ๊ตมองว่ามันอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของสำหรับคนที่ชอบอันไหนก็เอาอันนั้นนะฮะต่อไปเป็นตัวของสัตว์นินจากิลมาโดนะครับผมตัวนี้ครับมี skill ในช่องเลี้ยงสองอันเลยฮะมี skill แรกครับเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งครับผมคู่แข่งนำมือหนึ่งใบลง rear ครับแล้วก็ไม่สามารถสั่งใช้ skill auto นั้นได้ก็คืออย่างที่พี่โอ๊ตบอกครับเราสามารถใส่ฟูไลแก้ปัญหาได้แต่จริงๆแล้วตัวนี้ก็แก้ปัญหาได้เช่นกันก็คือให้ฝ่ายเอามือลงมาในช่อง rear เพื่อที่จะเราจะได้แบบใช้ skill ของชิรานุยในการบายเพื่อเสกโทเค็นหน้ากากได้นั่นเองแล้วก็มี skill ครับบอกว่าเมื่อโจมตีครับถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามบวกห้าพันนะครับผมก็เป็นตัวตีสิบสี่ที่ดีนะครับต่อไปเป็นตัว promo อีกใบหนึ่งนะครับเป็น promo เกรดสองเนาะอย่างเกนกันเกนกันนะครับเป็นตัวที่ออกมาเพื่อที่ทำให้ชิรานุยเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็รู้สึกสบายขึ้นนะครับในการทำ combo เนาะมี skill ครับบนช่อง rear guard ครับผมเมื่อโทเค็นหน้ากากของคุณโจมตีครับจ่ายหนึ่ง counter blast หนึ่ง soul blast ครับผมนำการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ vanguard ของคุณไม่เกินหนึ่งใบครับนำเข้า soul ถ้านำเข้า soul ครับตัวมันบวกหมื่นห้าเป็นตัวตียี่สิบสี่นะครับแรงมากแล้วก็ทำ quest ให้ชิรานุยได้ดีด้วยนะครับผมใส่เกรดสองไว้เท่านี้ครับสิบสองใบต่อไปไปที่เกรดสามครับเริ่มจากตัวแรกหน้า van ของเรามังกรนินจาชิรานุยครับตัวนี้เป็นหน้า van ที่เอามา ride แค่ครั้งเดียวนะครับผมมี skill ครับบนช่อง vanguard กับ rear guard ครับผม skill แรกครับ active ครับผม once per turn ไม่ขออภัยฮะไม่ใช่ once per turn ทิ้งมือหนึ่งครับผมค้นหาอ่ามังกรนินจาปีศาจชิรานุยโอโบโรนะครับผมหรือก็คือเจ้าเนี่ยแหละจากในกองครับมา superior ride แค่นั้นเลยครับครับมีแค่นี้แล้วก็มี skill ครับบนช่อง rear guard ครับผมเมื่อมันโจมตี vanguard นะครับย้ำว่า vanguard นะครับผมเอ่อขออภัยขออนุญาตอ่านถ้าคุณมี van ติดชื่อชิรานุยในชื่อการ์ดครับตัวมันจะบวกหนึ่งหมื่นจนจบ turn ครับผมจากนั้นครับเมื่อจบการต่อสู้ครับผม cost นำเข้า soul ครับจากนั้นจั่วหนึ่งใบแล้วก็เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งตัวครับนำไปไว้ในมืออีกฝ่ายก็คือเอาขึ้นมือนั่นแหละแล้วก็อีกฝ่ายทิ้งมือให้เราหนึ่งใบก็เป็นการตัดบอร์ดเป็นตัวครับรวมถึงได้จั่วด้วยแต่มันเป็น cost นะครับคือเราตีบวกหมื่นฟรีๆก็ได้นะครับอันนี้ไม่ผิดต่อไปครับเป็นตัวของมังกรนินจาปีศาจชิรานุยโอโบโรนะครับผมก็ใส่สี่เช่นกันตัวนี้มี skill ช่อง van ทั้งคู่ครับ skill แรกครับผมใน turn คุณถ้ามีชิรานุยสองใบใน soul นะครับตัวมันบวกหมื่นห้าและโทเค็นหน้ากากสามารถ drive check ได้นั่นเองและอีก skill หนึ่งครับบนช่อง vanguard เหมือนกัน active ครับ once per turn ขออนุญาตอ่านนะครับเพื่อ มันจะได้เป๊ะๆเนาะ counter blast หนึ่งครับผมทิ้งมือหนึ่งครับเลือก unit จาก rear guard และ drop zone อ่าขออภัยฮะหรือ drop zone ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ นำไปบายครับ จากนั้นถ้าทำการบายครับ สามารถ call token หน้ากากแห่งการบงการลงช่อง rear guard แถวหลังช่องกลางนะครับย้ำนะครับแถวหลังช่องกลางเท่านั้นนะฮะ จากนั้นจะจบ turn ครับโทเค็นจะได้ power พื้นฐาน critical พื้นฐาน และความสามารถพื้นฐานของการ์ดที่ถูกบายด้วยความสามารถนี้นะครับ และการ์ดนั้นสามารถโจมตีจากแถวหลังในช่องกลางได้ เมื่อจบ turn นั้นนะครับโทเค็นตัวนั้นจะออกจากเกมครับผม ก็ถึงแม้ว่าโทเค็นตัวนั้นจะออกจากเกมนะครับ แต่ว่า มันก็กลับที่เดิมของมันแล้วเราก็เสกออกมาใหม่ได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับเป็นเกรดสามใบ ท่าปิดของเรา อย่างตัวของมิสึคาเซครับ ตัวนี้มี skill ครับบนช่อง rear guard เท่านั้น เมื่อลงสนามครับผม soul blast การ์ดเกรดสาม จนจบ turn ครับคู่แข่งจะ call การ์ดจากมือซ้ำกับใบที่เคย call ก่อนหน้านั้นใน turn นี้ไม่ได้ครับก็ง่ายๆคือ สมมติว่าเราใช้ skill ของมิสึคาเซและเอา ใครก็ได้ตีครับแล้วอีกฝ่ายปาเกรดศูนย์มาป้องกัน หลังจากจบไป turn นั้นนะครับจะไม่สามารถ call เกรดศูนย์มาป้องกันได้แล้ว เพราะว่าเคย call เกรดศูนย์มาแล้วใน turn นี้นั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมซึ่ง call เกรดอะไรก็ไม่สามารถ call เพิ่มอ่าไม่ขออภัยฮะไม่สามารถ call ซ้ำได้ ต่อไปครับเป็นตัวของฟุเซนคองโก ตัวนี้ครับมี skill ในช่อง van rear ครับผมเมื่ออ่าเมื่อมันโจมตีเนาะแล้วเรามีห้า damage เท่านั้นนะฮะย้ำว่าห้า damage เท่านั้น soul blast การ์ดเกรดสามครับผม บายการ์ดจาก drop ของเรากี่ใบก็ได้ ต่อการ์ดที่บายทุกๆหนึ่งใบมันจะบวก ห้าพัน และคู่แข่งไม่สามารถ call พิทักษ์มาการ์ดได้ ก็เป็นใบปิดที่ดีมากๆนะครับ ในกรณีที่อีกฝ่ายเขา dam ห้าหรือว่า dam สี่เพราะว่าในกรณีที่ dam สี่เรามีห้า dam อะเนาะเราได้คีอัดมันก็ได้นะครับ เรามีได้เยอะมาก เรามีจากหน้ากาก ถ้าหน้ากากบายเกรดสามก็ได้สองได้ถ้าบายแล้วก็บายอีกสองได้เป็นสี่ได้มีโอกาสที่จะ ได้คีอัดคนนี้เพื่อให้มันตีแล้วชนะเกมได้เลยนะครับผม ก็ใส่ไว้เท่านี้ครับสิบใบ ส่วนตัวของกิฟ อ่านุปธรรมะเนี่ย จริงๆ เราเล่นได้ทั้งสองรูปแบบเนาะแต่ว่าพี่โอ๊ตมองว่า เล่น protect หนึ่งอ่ะน่าจะดีสุด เพราะฉะนั้นเลยเตรียมไว้แค่ protect หนึ่งก็พอ นะครับผม ส่วนตัวของ Quick Shield ก็ต้องเตรียมไว้เนาะ โทเค็นหน้ากากครับใส่ใบเดียวพอ เพราะว่ามันออกจากเกมเราก็เสกมาใหม่ อ่ะ แล้วก็นี่ครับ Plant token สองใบ จริงๆแล้วการที่เราจะใช้โทเค็นหน้ากากเพื่อทำ skill ของการ์ดที่มีการเสกโทเค็น เราจะต้องมีโทเค็นนั้นๆเป็นของตัวเอง นะครับผม ไม่สามารถอนุโลมให้เราได้ถ้าอีกฝ่ายไม่ให้ <laughs> ในกรณีที่เล่นๆกันเฉยๆก็ถือว่าได้แหละ แต่ว่าในกรณีการแข่งนะครับมันควรจะมีไว้ เพราะฉะนั้นตัวของ Plant Token Komokus Token หรืออะไรก็ตามที่มันสามารถ ทำใน turn เราได้ แล้วมันเป็น marker เราควรจะมีติดไว้นะครับผม ก็ใส่ติดไว้นะติดอ่ามันจะมี Plant Token Komokus Token marker สมบัติ แล้วก็ Cradle Marker ที่มีโอกาสได้แปะนะครับผม ก็ใส่ไว้เท่านี้นะฮะ ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับ ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับ อันนี้พี่ว่าเซตมือไว้ให้ง่ายต่อการเล่นนะครับผม นุบาทามะนะครับ เป็น deck ที่เริ่มหลังหรือเริ่มก่อนก็จริงๆก็มองว่าเล่นได้ทั้งคู่เนาะ แต่ว่าเริ่มก่อนก็จะดูดีกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะสาธิตในการเริ่มก่อนนะครับ <coughs> เริ่มเราจนหนึ่งใบครับ อ่ะ ride เปิดห้าสามครับผม ตัวเริ่มจนหนึ่งใบ แล้วก็ใช้ skill ครับ เปิดห้าสาม อึ๊บ อ่ะ เจอเชลหน่อยเนาะ ก็หยิบมาขึ้นมาครับ ทีนี้เราจะยังไม่ใช้เปิดห้าสามใน turn ใน turn หลังจากนี้นะครับ คือเร็วๆนี้เราจะไม่รีบเนาะ ก็ทิ้งไปก่อนก็ได้ครับ หรือเราจะทิ้งนี่ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้พี่จะเก็บไว้ ride เนาะ เพราะฉะนั้นก็เก็บไว้งี้แล้วกัน แล้วก็ผ่านเลยไป damage ครับ damage check ไม่มีอะไร เริ่ม turn เราครับตัวหนึ่งเราก็ ride ครับ แล้วก็ลงนี่ฮะ blast หนึ่งครับ soul หนึ่ง ถามว่าทำไมเราถึง ride เป็นเกงกันได้เลย เพราะว่าเรามีเชลเลยเต็มมือเลยนะครับผม ก็คือมันจะหนีเข้า soul ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับการที่กลัวว่า soul จะไม่ครบสองใบ blast soul จั่วหนึ่งครับ แล้วก็นี่ครับซากุระฟูบุกิครับ ทิ้งมือหนึ่งครับผม ได้ไง dam จั่วนะฮะ บวกสามพันด้วย นี่นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะฮะ ว่าตัวนี้มันจะช่วยเรื่องการแห่ต้นเกมได้ ถ้าเกิดว่าเขาปล่อย damage แล้วเขาไม่ตกเป็น trigger <coughs> เราก็จะได้ตีสาม wave แบบเข้าทุกเลนแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ากลัวจริงๆตั้งอย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าพี่ว่าจะชอบอย่างนี้มากกว่าเป็นสาม wave เนาะ หมื่นหนึ่งครับ เก้าพันได้เช็คครับผม มี trigger ครับ หมื่นห้าตีเสร็จครับผม เข้า soul เราก็ยกซากุระฟูบุกิขึ้นมือครับ ทีนี้เห็นไหมฮะ บอร์ดเราจะไม่เหลืออะไรเลย แปลว่าเราจะรับ dam ฟรีๆได้เลย แล้วเรามีตัวนี้ด้วย การอีกฝ่ายกัก rear ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ปล่อยเลยครับ draw trigger ครับพลัง van ตัวหนึ่งอ่า เป็นโอโบโลเราไปเริ่มเลยฮะ ตัวหนึ่งใบครับผม เราก็ ride ครับ ชิรานุย protect one ครับผม อ่ะ ถ้าโดนกัก rear ให้ลงคนนี้ ถ้าโดนกัก rear กักหลุมให้ลงคนนี้ แต่ถ้าไม่โดนก็ไม่ต้องลงนะครับผม ลงไปตีเฉยก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา อ่ะ เราจะแปลงร่างกัน แปลงร่างนะครับ เราก็ทิ้ง protect ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้เจอ deck ที่แบบเป็น force แรงๆเนาะ แต่ถ้าเป็น force เนี่ยก็เก็บ protect ไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งใบอื่น อาจจะทิ้งเจ้านี่ก็ได้ครับ เราก็ ride ครับ ชิรานุยโอโบโรจากกอง หยิบมาหาเลย ปุ้ม ride แล้วเจ็บเจ็บสับเกาะสับเกาะสับเกาะเราก็ได้ protect หนึ่งใบครับ ใบหนึ่ง ทีนี้ อย่างที่บอกครับ ถ้าโดนกัก rear ให้ลงเนาะ แต่ถ้าไม่โดนกัก rear ก็อาจจะลงนี้ก็ได้ครับลงนี้ก็ได้ไปเสร็จตัวหนึ่งเนาะ อันนี้เก็บไว้ในมือนะครับผม เพื่อเล่น turn หน้าก็ได้ หรือจะลงไปหมดเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนถนัดเนาะ แล้วก็ใช้ skill ของ vanguard ครับ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบอ้าว อย่างที่บอกครับถ้าเจอ deck ที่เป็น deck force แรงๆก็ทิ้งใบอื่นที่ไม่ใช่ protect ไปก็ได้ครับอันนี้พี่ว่าทิ้งใบนี้เนาะอันนี้จะเก็บใบ ride ใหม่นะครับผม แล้วก็เลือกการ์ดจาก drop หรือจาก rear ที่เขามีอยู่นะครับได้โทเค็นหน้ากากมาตัวนึง อ่าลงซากุระครับแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งนะครับหงาย dam จั่วได้อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับอยากทำก็ทำก็พี่ว่าจะทำนะครับผมเพื่อที่จะ หงาย dam แล้วจั่วนะครับแล้วได้สามพันนะครับผม อึ๊บ ที่รีบทำนะครับเนื่องจากว่า turn หน้าอาจจะโดนเจ็บ dam เพิ่มจนทำ counter blast ไม่พออ่าขออภัยฮะ counter blast แบบเลยไปเถิดไปอะไรจะทำกับคนนี้ไม่ได้ อ่ะเราก็จะตีก่อนด้วยตัวนี้ฮะอันนี้มาตีบวกหมื่นครับผมเนื่องจาก van เป็นเชลานุยเนาะ ตีเสร็จแล้วก็เข้า soul ครับแล้วก็เลือกจั่วแล้วก็ยกขึ้นมือ ทีนี้เห็นไหมฮะเรามีเชลานุยสองใบใน soul ครบแล้วนะครับผม skill ของ vanguard จึงทำงานครับ มันบวกหมื่นห้าครับแล้วก็โทเค็นสามารถตีแถวหลังได้สมมติว่า เราไปเอาเกณฑ์หนึ่งเข้ามาเราก็จะตี แปดพัน ได้เช็คได้นั่นเอง ซึ่งในกรณีแบบนี้พี่จะเอา van ออกก่อนเพื่อเอา trigger มาให้หน้ากากนะครับเพื่อให้หน้ากากตีเข้าแน่นอนออกได้เช็คครับอ่า heal trigger ครับให้หน้ากากเลยอันนี้ฮิวไม่ได้แล้วกันแล้วก็ draw trigger ครับก็ให้หน้ากากเช่นกันครับจอยหนึ่งใบ ถามว่าทำไมไม่ให้ข้างนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวหน้ากากก็ได้ได้นั่นเองอ่ะสมมติว่าเอาเกณฑ์หนึ่งมาก็สองยี่แปดยี่สิบแปดครับ หนึ่งได้เช็คได้เช็คเลยไม่มี trigger ครับ อันนี้ตีบวกห้าพัน มันก็จะเป็นสิบเจ็ดบวกห้าพันยี่สิบสองบวกสามพันยี่สิบหกครับผม ทีนี้ก็จบ turn ครับโทเค็นหน้ากากเราก็กลับที่เดิม ทีนี้ deck มันก็จะอยู่แค่นี้ฮะเราก็ปล่อย damage ยาวๆเลยชื่อไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่ะ protect ซะหน่อย protect ป้องกันทิ้งไปครับผม ป้องกันครับ นี่เข้า turn เราครับผม stand จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้ยขออภัยฮะ แล้วก็ ride ครับโอเบโร protect หนึ่ง อ่ะลงนี่ก่อนครับ ถามว่าทำไมถึงลงมาตัวนี้มาก่อนเผื่อเราเจอชิ้นในร่างแรกครับ มาได้ power ที่ดีมากนะครับผมเปิดเจ็ด ห้าแล้วหก เจ็ดอ่ะเห็นไหมฮะในกรณีที่เราใช้เปิดห้าสามเราจะเจอคนนี้ซึ่ง การที่เราเจอตัวของ อ่ามิสเตอร์คาเกะเนี่ยเราสามารถปิดเกมได้ใน turn นี้เลยด้วยซ้ำนะครับผม นี่เป็นเหตุผลนะที่ใส่เปิดห้าสามมากกว่านั่นเอง อ่าตัดกองครับแต่ว่าเห็นไหมฮะเราลองเชนโรยไปแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราก็กด text vanguard ครับ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งครับผม ทิ้งกินกันไปเลยครับได้เราแค่หน้ากากนะทีนี้ ในช่วง turn ที่สองเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้ใช้เกรดสามเนาะอันนี้คือในกรณีที่เราได้เกรดสามนะครับผม สองคนนี้ครับบวกคนละห้าพันเนื่องจากมีโทเค็นแล้ว มันหมื่นห้าเนาะแล้วก็ อ่าคนละห้าพันห้าพัน ห้าพันครับสมมติอันนี้ได้มาจากเกรดสามเนาะถ้าเป็นเกรดสาม clan force ก็จะยืนหมื่นสาม ถ้าเป็น Accel ก็จะยืนหมื่นสองนะครับผม ก็จะเป็นบวกห้าพันก็จะเป็นหนึ่งหมื่นห้าพัน สมมติเป็น deck Force แล้วกันก็จะเป็นหนึ่งหมื่นสามพันนะครับผม หมื่นสามเป็นหมื่นแปดโทเค็นจะตีอยู่ที่หมื่นแปดนะครับผม อ่ะทีนี้เราสามารถเอาโทเค็นหน้ากากตีก่อนได้เลยนะครับเนื่องจากมี twin drive ถ้ามี skill ที่สามารถทำงานได้สามารถกดได้นะครับอันนี้แล้วแต่เรา มีสอง drive ครับ twin drive first check ไม่มี second check heal trigger ครับเราจะ heal ได้ฮะ ทีนี้พลังครับสามารถกระจายให้ van หรือข้างนี้ก็ได้ครับส่วนข้างนี้ไม่ต้องก็ได้ครับมันตีแรงแล้ว เพื่อจะกระจายให้ van ก็แล้วกันครับเพื่อให้ van ได้มาต่อ trigger ข้างนี้นะครับผม van ตีสามเจ็ดครับ twin drive first check draw trigger ครับพลังข้างนี้เลยที่บอกไปจัว แล้วก็พลังข้างนี้ฮะ second check ครับไม่มี trigger ครับผมมิสคาเกะ ถ้าในกรณีที่เขาไม่ตาย turn นี้เราเก็บมิสคาเกะไปเล่น turn หน้าได้ครับ อันนี้ก็ตีครับมาตีบวกอีกห้าพันมันก็จะเป็น อ่ะลดมาแล้ว เป็นสามสิบสองครับผมแล้วก็ข้างนี้ตีครับไอตัวนี้ตีบวกอีกหนึ่งหมื่น หลังจบ battle ครับเอาเข้า soul เพื่อจั่วก็ได้อ่ะสมมติเอาเข้า soul ครับแล้วก็จั่วครับแล้วก็ยกทิ้ง อย่างนี้ก็จบ turn ครับโทเค็นหน้ากากก็กลับที่เดิมนะครับผม อ่ะ deck มันนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับมือก็มีพอประมาณเนาะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่มากนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ deck profile นุบาทามะในวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย